เขาว่าคนที่ใช่อ่ะยังไงสักวันเบื้องบนก็ต้องจับมาคู่กันอยู่ดี ก็เหมือนเรื่องราวความรักของคิคุจิมิกะนักแสดงเดกะพิงฮะ คือก่อนหน้านู้นน่ะในปี 2009อ่ะเธอแต่งงานกับคุณคิชิยูจิหรือเรดเรเซอร์จากคาเรนเจอร์แต่แล้วก็หย่ากันในภายหลังจนกระทั่งเวลาผ่านไปครับคุณไซเนะริวจิหรือเดกะเรสเคยเล่าให้คุณบอราเอมอนฟังตอนงานมีตว่าตอนที่เพื่อนๆนักแสดงนัดกินข้าวในปี 2018 คิคุจิซังก็ได้บอกกับทุกคนว่าจะพาแฟนใหม่มาเปิดตัวนะเล่นเอาทุกคนลุ้นกันเลยว่าชายคนนั้นจะเป็นใครจนพอเธอเฉลยปุ๊บทุกคนถึงกับพูดไม่ออกกันเลยทีเดียวเพราะชายผู้โชคดีคนนั้นก็คือคุณโทโมคัตสึโยชิดะหรือเดกะเบรกนั่นเองคือสมัยที่ถ่ายซีรีส์เดกะเรนเจอร์ทั้งสองคนก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันนั่นแหละแล้วก็เริ่มมาคุยจริงจังกันหลังจากคิคุจิซังกลับมาโสดอีกครั้งสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะที่ยังไม่มีแฟนยังไม่เจอเนื้อคู่ของตัวเองสักวันหนึ่งฟ้าต้องดลบันดาลให้คนคนนั้นกับคุณมารักกันอย่างแน่นอนครับ